สารคดีเนื่องในโอกาสมหามงคลครบรอบ 338 ปี วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ตอนที่ 8 พระศรีสรรเพชญ์ พระพุทธรูปสำคัญในวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร มีนามเดียวกันกับนามเดิมของวัด ภายในพระอุโบสถวัดมหาธาตุประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย นามว่าพระศรีสรรเพชญ์ สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาเทพรังสรรค์ปั้น ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โปรดให้พระยาชำนิรจนาซ่อม และได้รับการบูรณะปิดทองทั้งองค์ เนื่องจากถูกอสนีบาตหรือฟ้าผ่า เมื่อพุทธศักราช 2445 และได้ทำการบูรณะปิดทองใหม่อีกครั้งหนึ่งในพุทธศักราช 2467 รอบพระประธานมีรูปพระอรหันต์8องค์ ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชี สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถทรงสร้าง มีนามจารึกที่ฐานทุกองค์ ได้รับการบูรณะปิดทองใหม่พร้อมกับพระประธาน เรียกว่าพระอรหันต์8ทิศ ซึ่งท่านเจ้าคุณพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารี ได้ประพันธ์เป็นคาถาสำหรับสวดมนต์นมัสการ เรียกว่าพุทธมังคละคาถา โดยรอบฐานชุกชีด้านล่าง เป็นรูปเหมือนอดีตอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุ นอกจากนี้มีเครื่องราชูประโภคบางชิ้นที่สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถทรงพระราชอุทิศถวายพระอาราม ได้แก่ รูปช้างหนึ่งเชือก รูปม้าหนึ่งตัว บรรทุกพานและโถขนาดใหญ่ไว้บนหลัง กล่าวกันว่าเดิมเป็นที่ตั้งของสำรับทรงบาทสองข้างที่ประทับ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร เปิดให้ศาสนิกชนเข้าสักการะพระศรีสรรเพชญ์ได้ทุกวัน